ติดตามไปด้วยครับ เอกพัฒน์ ลูกอบมครับพี่น้อง รอพี่ชายศรีสุเทพกลับมาจากเวียงวังครับ นำผลงานการแสดงเรื่อยๆยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพระเอกที่หวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์
ทหารเก่า เราผู้กล้า เทิดทูนศรัทธา หน้าที่ ทหารแนวหน้า ไม่มานายนี้ ไม่ให้ภัยลุกลำ บัลลังก์ล้ำค่า ไม่ว่าให้ใคร ก็กลัวเกิดไฟ สงคราม
ราชบุตรศรีสุเทพเสด็จแล้ว